เล่นไลน์กันอยู่เนี่ยเป็นภัยเศรษฐกิจไหมคะ ไอเนี่ยอย่างของประชาสัมประชาสัมพันธ์จังหวัดไปซ้อมแผน แล้วเดี๋ยวอย่างไรเนี่ยส่วนหนึ่งเราจะขึ้นไลน์เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งบอกแล้วว่า ภัยเนี่ยนะคะมันเกิดขึ้นได้ทุกขณะนะคะ ส่งมาสองวันแล้วนะคะโอ้โหถ้าเห็นแก่ฟรีก็คือภัยเศรษฐกิจใช่ไหมคะอ่าฉะนั้นภัยต่างๆที่มีเนี่ยเกิดขึ้นเรื่องของความมั่นคงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตามดูกันต่อว่าที่จังหวัดทหารบกอีกสักครู่หนึ่งจะกลับมานะคะ วันนี้ เอ่อเรา
ที่ท่านเนี่ยได้ได้อยู่มานะ ก็ขออนุญาตได้คุณกิเกียรสอนนะครับ เป็นตำแหน่งนะครับในช่างเครื่องกลชำนาญงานนะครับของสายช่างนะครับ จากรพชนะครับ วันนี้ปรับเปลี่ยนเขามีใครในช่างเมืองกาญบ้างครับมีไหมครับ อ๋อไม่ใช่นะครับเป็นไงครับอยู่นานไหมครับเราแหวง จะขึ้นดีไม่ขึ้นดี จะร่วมอีกไหมแล้วมาตรฐานก็เรียกว่าภาวะวิกฤตหมด นะครับ ตรงนี้นะครับท่านท่านพอพอได้ไหมเราเข้าใจในภาวะวิกฤตภาวะวิกฤตนะครับเกิดในเชิงลบนะครับ ทีนี้ของปภเนี่ย จะเพื่อให้พี่ๆทั้งหลายเนี่ยได้ไปบอกกับชุมชนนะครับบอกกับท้องถิ่นเพราะบางทีในเมืองกาญเนี่ยการท่องเที่ยวเสียหายก็มี ถ้าลองนึกสภาพเลยสมมติผม
ไม่รู้รถดับเพลิงมาไหมครับ ไม่มา ท่านขอไปหนึ่งเก้าเก้าครับ รู้ไหมออกไปงบประมาณสิ้นเปลืองเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยผมยกตัวอย่างง่ายๆ นี่คือ รูปแบบพอซ้อมเสร็จเขาบอกมีไฟลุก ผมก็บังเอิญทราบแผนเขาผมก็เข้าไปแนะนำเขาว่าทำไมช่วยเหลืออย่างดีเลยครับมองวงกว้างเฮ้ยจัดการดำเนินการไม่ได้ ต่อไปมันจะเกิดอะไร ต้องขออภัยเขา